เลยไม่อยากเรียนแบบอย่างผมไม่อยากเรียนแบบใครแต่ก่อนจะเป็นพิมพ์รีปองพิมพ์รีไพรไพรวันอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่แล้วเฉยไปบ้างก็ตีละครตัวดีหนึ่งหมื่นสี่หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยลูกเพดนะฮะต่อไปจะมีนักร้องมาช่วยร้องนะมีแบบแดนซ์องแดนเซอร์เหมือนพิมพ์รีไพรแต่ไม่อยากเรียนแบบก็หรอกเฉยไปบ้างก็ตีละครั้ง เป็นพิมพ์รีไพหรือเติมชื่อคุณอะไพิมรีอะไรก็แล้วแต่หรือไม่อยากเรียนแบบอย่างผมไม่อยากเรียนแบบใครแต่ก่อนจะเป็นพิมพ์รีปองพิมพ์รีไพไพวันอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่แล้วแบรนด์เราก็น่าจะใหญ่เป็นแม่ปองไปเลยนะแม่ปองขา,ขายของทุกอย่างคุณก็ชื่อคุณเลยแม่ตุ๊กขายของทุกอย่างแม่ใหญ่ขายอะไรทุกอย่างก็ว่ากันไปนะโอ้ยไม่มีเงินทุนหรอกมาพูดเป็นหนังกระตูนไปได้ เออจะลงทุนทำไมอ่ะโง่แล้วยุคนี้ต้องมีเงินมาลงทุนแม้แต่บาทเดียวเนี่ยถือว่าเฉยมากแล้วไม่ต้องลงทุนสวัสดีนึงหมื 1, 000, 6, ่นสี่หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยลูกเพจนะฮะถ้าเป็นเฮียอันประชาชนก็อา User ่ายูทเซอร์จะชอบเรียกยูทเซอร์แชร์ไปทำไมต้องแชร์ล่ะถ้าเป็นพายวันจะบอกแชร์ไปคนละหมื่นแชร์ไม่ต้องขนาดนั้นเดี๋ยวมือหงอิกแชร์ไปสักคนละเจ็ดแชร์ก็ได้ผมเป็นลูกคนที่เจ็ด เคยอยู่คณะ7จ็ดวัดเซธทองปรรียนเจ็ดใกล้สะพานพระรามเแชร์ไปทต่คนละเแชร์แชร์แล้วได้อะไรแต่ก่อนจะตอบคนๆว่าไ,ได้แชร์แต่วันนี้ยกที่1ได้รางวัลแน่ๆ1,000คนนะกล่องของขวัญเนจีเก้า9ก9็คือ9 9 9บาทเสียตังค์แต่ของคุ้มเกินคุ้มนะส่วนกองซุมฟรีเพียงแค่แชร์แล้วส่งมาที่ไลน์นะอยากขายแล้ว แต่ยังไม่มีคําสั่งก็คุยกันไปก่อนไปไหนกันบ้างช่วงนี้แชร์กันไปมีเพื่อนในไลน์ในเฟซมีเพื่อนกลุ่มไหนแชร์ไปทุกกลุ่มเลยฮะเพราะว่ามันเป็นของดีอะแล้วก็ฝึกตัวเองไปเลยนะ,ะดูแม่ปองแม่ปองก็ครั้งแรกแล้วเนี่ยทีมงานก็ครั้งแรกแล้วเนี่ยนะบางทีมันอาจจะมีเฉยไปบ้างก็ตีละครังปลุกตัวเองปลุกคนฟังด้วยเริ่มเคลิมเริ่มเคลมเริ่มเคิม สนุกสนานบางคนอาจจะมีลีลงลีลาอะไรเดี๋ยวแม่ปองฮักไหก็คือแม่ปองฮักก็คือฮักคอนแกนเก่าไหาคือไหทตองคำสามค่ายเพลงอยู่ด้วยกันอะ่ะต่อไปจะมีนักร้องมาช่วยร้องนะมีแบบแดนซ์องแดนเซอร์เหมือนพิมพ์นิพายแต่ไม่อยากเลยนแบบก็หรอกนะต้องเอาแบบอะไรนะบีดอะไรนะี่เขาเต้นเท่ๆเขาเรียกอะไรนะบอยบอยบอยเลยน,นะบีบอยเอามาเต้นนั่นเต้นนี่มีมายากลมาเล่นให้ดูไม่แพงมายากลตรงนเนี้ย สามพันสี่นก็มาเล่นล้วล่นมายาคลไปขายของไปดูนั่นดูนี่จะดูเมียงูไหมล่ะเมียงูเปิดพัดลมด้วยนะเปิดพัดลมใส่ด้วยเมียงูร้อนเอ้ามาแล้วนะแงเราก็คุยตั้งนานมาเลยครับผม